หลังจากที่เราได้ ไว้อาลัยให้กับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ เราก็ทราบดีก็คิดถึงพระองค์ เป็นพิเศษสำหรับพ่อเองที่ได้มีโอกาสรับเสด็จสมเด็จพระสันตะปาปา เสด็จเยือนประเทศไทยเมื่อวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 2019 ประมาณ 5 ปีกว่าๆมานี่นะครับ ก็เลยทำให้คิดว่าการจากไปของพระองค์เนี่ยได้ ทิ้ง อะไรไว้ให้กับเราส่วนตัวพ่อเองพ่อก็ชอบเพลงให้รักเป็นคำตอบนะครับ เพราะว่าในสิ่งท้าทายต่างๆ วันนี้พ่อจึงอยากจะเสนอสัก4หัวข้อสั้นๆนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพเนี่ย ท่านผู้ชมได้มีโอกาสติดตามข่าวของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเวลาที่มีผู้นำประเทศต่างๆได้มาไว้อาลัยกับพระองค์ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก มีซิสเตอร์อันนาโรซาเนี่ยได้บอกไว้เวลาที่ให้สัมภาษณ์ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพเนี่ยนะครับบอกว่าพระองค์ ก็พยายามทำตามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสอนก็คือให้มีสันติภาพ ให้สร้างสันติภาพแต่ว่าเวลาที่พระองค์ได้พยายามทำหลายๆอย่างหลายๆด้านแล้วเนี่ยทั้งทำเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พระองค์เชิญผู้นำของสองประเทศในแอฟริกาประเทศเดียวกันแต่สองเผ่านะครับมาแล้วพระองค์ก็ก้ม จูบ เท้าของผู้นำทั้งสองคืออยากให้มี การให้อภัยมีความปรองดองกันก็ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เนี่ยก็คือเวลาที่พระองค์จากไปแล้วซิสเตอร์นาบอกว่าพระสันตะปาปาท่านทำสุดความสามารถของท่านแล้ว ตอนนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงภาวนาอยู่ในสวรรค์แต่ว่าในพิธีศพของสมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ยผมเห็นผู้นำหลายประเทศที่ขัดแย้งกันแต่ว่าภาพที่ปรากฏมาเนี่ยเขาก็เป็นโอกาสที่คุยกัน นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจบางที เรา ให้งานพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปามาเนี่ยก็เป็นโอกาสทำให้คืนดีกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องในอดีตแต่ว่าพยายามจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสันติภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นห่วง เพราะว่า เป็นพี่น้องกัน นับถือศาสนาเดียวกัน หรือว่าเป็นคนในชาติเดียวกันเผ่าต่างกัน ก็ทำให้เกิดการแตกแยกแล้วก็ทะเลาะวิวาทมีสงครามมีสิ่งท้าทายมากมายที่พ่อไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องร้ายๆวันนี้อยากพูดถึงเรื่องดีๆว่าเราจะทำยังไงเป็นผู้สร้างสันตินะครับ ภาวนาแต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องรู้จักให้อภัยกันรู้จักต้องเริ่มก่อน คงไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องไกลตัวนะครับว่าเป็นเรื่องของระดับผู้นำแต่ว่าในระดับครอบครัว ในระดับเพื่อนๆด้วยกันเองเนี่ยนะครับถ้าว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนนะครับก็จะสามารถ ลืมอดีตแล้วก็พูดถึงเรื่องที่เป็นปัจจุบันคือทำให้มีสันติ มีการคืนดีกันนะครับ เรื่องที่สองก็คือยังประทับใจที่ในหนังสือนี้ที่บอกว่าให้รักเป็นคำตอบเนี่ยนะครับโดยที่บทเพลง ทีมสองเนี่ยคือให้รักเป็นสะพานสร้างสันติความดีมิตรภาพ ให้เชื่อมเราเข้าไว้ด้วยกัน ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เวลาที่สมเด็จพระสันตะปาปาได้เสด็จมาเยี่ยมวันที่ 21 พฤศจิกายน พระองค์ก็ได้ยินผู้อำนวยการกล่าวถึงคติพจน์ ของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับว่า Ubi Caritas Ibi Deus est เป็นภาษาละตินก็บอกว่าที่ใดมีความรัก ที่นั่นพระเจ้าประทับอยู่ นี่เป็นคติพจน์เป็นสิ่งที่ เราจะมีความรักต่อกันบางคนอาจจะถามว่า จะทำไปทำไม ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าเราไม่มีศาสนา ไม่มีพระอยู่ ไม่มีคำสอนที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสอนเรานะครับ คำสอนหลักของเราในศาสนาของเราเนี่ยก็บอกว่า จงรักพระเป็นเจ้าสุดดวงใจ สุดวิญญาณสุดปัญญา อีกบางสำนวนบอกว่าสุดกำลังนะครับแต่ที่สุดแล้วบัญญัติใหม่ที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเนี่ยก็คือ เรามอบบัญญัติแก่ท่านให้ท่านรักกัน เรารักท่านทั้งหลายอย่างไร ท่านทั้งหลายก็จงรักกันอย่างนั้นเถิดมาจากยอห์นบทที่13วรรคที่34อันที่จริงเป็นการสะท้อนบัญญัติที่เคยบอกไว้บัญญัติเดิมคืออะไร ก็คือรักพระเป็นเจ้าสุดดวงใจ และรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง แต่ว่าบัญญัติใหม่เนี่ยก็คือความรัก แบบไม้กางเขนก็คือรักเสียสละนะครับ sacrifice sacer ภาษาละตินบอก sacer ศักดิ์สิทธิ์ facere sacrifice คือทำให้ศักดิ์สิทธิ์ไม่งั้นแล้วเราจะถือว่าเราจะทำไปทำไมพระเยซูเจ้าก็เลยสอนเรารักท่านทั้งหลายอย่างไร ก็จงรักท่านอย่างนั้นเถิด สมเด็จพระสันตะปาปาไปที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์พูดประโยคนี้และพระองค์ก็บอกว่าเดี๋ยวพระองค์จะไปเยี่ยมบรรดาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยผู้พิการซึ่ง เราก็คงพบเห็นอยู่ทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น พิการหรือไม่สบายใจพ่อสังเกตง่ายๆเวลาที่มีใคร คิ้วย่นเนี่ยนะครับพ่อก็มักจะพยายามจะไปคุยกับเยาวชนคุยกับเด็กคนนั้นก่อนก็แสดงว่าเขามีอะไรที่ไม่สบายใจนะครับไม่ใช่ฝ่ายร่างกายเท่านั้นแต่ว่าฝ่ายจิตใจบางทีก็เป็นคนในครอบครัวของเรากันเองนะครับ ประเด็นที่3ก็คือการช่วยเหลือผู้อพยพ เมื่อก่อนพ่อไม่ค่อยได้สนใจ ผู้อพยพเท่าไหร่ แต่ว่าพอสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้อ้างถึงว่าพระองค์เองก็เป็นครอบครัวของผู้อพยพที่มีสมาชิกพ่อหรือแม่จำไม่ได้ว่าเป็นชาวอิตาเลียนและอพยพไปอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินาตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เลย พระเยซูเจ้าก็เป็นผู้อพยพ นักบุญโยเซฟพาแม่พระและนักบุญโยเซฟหนีไปประเทศอียิปต์เพราะฉะนั้นช่วงนี้พ่อก็รู้สึกว่า ไม่ต้องคิดถึงยุโรปคิดถึงแค่เมียนมา ลาวกัมพูชาและอื่นหรือแม้แต่คนในประเทศไทยเองที่อพยพจากที่อื่นหรือว่าย้ายถิ่นฐานมาทำงานพ่อจึงคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าท้าทายเพื่อเราจะได้รักผู้อื่นเหมือนรักตนเองเราทุกคนเป็นพี่น้องกันพ่อจึงเชิญชวนให้เราได้สนใจผู้ที่ย้ายถิ่นมาอยู่ในประเทศของเรานะครับและประเด็นสุดท้ายที่สมเด็จพระสันตะปาปาก็ทรงพูดบ่อยๆนะครับยิ่งมีแผ่นดินไหว ในประเทศเมียนมา หรือที่อื่นๆก็กระทบมาถึงกรุงเทพเนี่ย ไม่รู้ที่เชียงใหม่ยังได้รับผลน้อยกว่าที่กรุงเทพอีกแปลกมากเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ทราบดีนะครับ นอกจากเรื่องภัยพิบัติเรื่องธรรมชาติบางทีมันเป็นเรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าการ ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเพราะว่าเราพยายามที่จะส่งเสริมเราให้นอกจากมีคุณธรรมความดีในใจแล้วแต่ว่ารักษาบ้านส่วนรวมของเราโลกธรรมชาติที่เป็นบ้านส่วนรวมของเราเพราะดีใจที่สภาการศึกษาคาทอลิกแล้วก็ที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ กับฝ่ายของสังคมกาลิตัสไทยแลนด์เนี่ยก็พยายามที่จะสนใจสมณสาร ของสมเด็จพระสันตะปาปาเรื่องลาดอโซซีว่า โลกเนี่ยเป็นบ้านส่วนรวมของเราเราจะให้โลกเป็นลักษณะเช่นไรให้กับบรรดาเยาวชนลูกหลานของเรานี่เป็นสิ่งที่พ่อคิดว่าให้รักเป็นสะพานไม่ใช่สร้างกำแพงแต่ว่าสร้างความรักเพื่อจะได้มีสันติ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็ที่จริงยังมีอีกข้อหนึ่งที่เวลาของเราคงไม่พอแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับเราทุกคนที่นับถือศาสนาอื่นๆเนี่ยนะครับสมเด็จพระสันตะปาปา respect สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นคนเริ่มก่อน ทำให้พ่อต้องพยายามทำหน้าที่นี้เช่นกันคือส่งเสริมงานด้านศาสนสัมพันธ์และคริสตสัมพันธ์เพราะว่าเราทุกคนเป็นพี่น้องกัน ขอให้รักเป็นสะพานนะครับ ขอบคุณมากครับ